ครับผมก็สวัสดีนะครับ ในวันนี้นะครับจะมารีวิวรถ FOMM นะ อันนี้เป็นภาคกลางวันนะครับ เห็นกันชัดๆหน่อยนะครับ จะให้ดูว่ารายละเอียดข้างในมีอะไรบ้างนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยเริ่มจากพวงมาลัยก่อนเนาะ พวงมาลัยเขาจะลักษณะแบบนี้นะครับ คือ มีอัตราทด1ต่อ1ก็คือถ้าเราโยกซ้ายโยกขวาเนี่ย มันก็จะไปตามการโยกของพวงมาลัยเลยนะครับ คือไม่ได้ต้องหมุนหลายรอบ เหมือนพวกรถยนต์ปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็คันเร่งนะคันเร่งจะอยู่ที่มือนะครับ ซึ่งถ้าเรา โยกคันเร่งพร้อมกัน 2 ครั้งไม่ใช่โทษที พร้อมกันนะครับ ทั้ง 2 แป้นเนี่ย ซ้ายขวาเนี่ยมันจะเป็นโหมดเทอร์โบนะครับ ก็คือให้อัตราเร่งที่ค่อนข้างดี แล้วก็ค่อนข้างแรงขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ทางขวาเนี่ย เป็นปุ่มเปิดไฟเนาะมีไฟหรี่ปิด แล้วก็ไฟสูงเอ้ยโทษทีไฟหน้านะครับ แล้วก็เปิดไฟสูงก็คือดันเข้าดันออกปกตินะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มฉีดน้ำกระจก แล้วก็ตัว ปัดน้ำฝนมีแค่ high กับ low นะครับ ตรงกลางก็จะมีปุ่ม สวิตช์เดินหน้า ปุ่มเกียร์ว่าง ปุ่มถอยหลัง แล้วก็ปุ่มไฟฉุกเฉินเนาะ แล้วก็ ปุ่ม AC ของ Air นะครับ วิธีใช้งานก็คือเราก็กด AC ก่อนความเย็นถึงจะมาเหมือนเปิดคอมเพรสเซอร์ครับ แต่ถ้าเราไม่เปิดเนี่ยมันก็มีแค่พัดลมอย่างเดียวเนาะตรงนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มตัวนี้เอาไว้ดูพวก หน้าจอนะครับ ว่าตอนนี้รถเราวิ่งไปกี่กิโลแล้วนะครับ trip A trip B อยู่ตรงนี้มีแค่ 2 อย่างเนาะ นะครับ ส่วนปุ่มนี้นะครับเป็นปุ่ม เกี่ยวกับเรื่องของการเปิด pre-cooling นะครับ ซึ่งผมอธิบายไปแล้วในอีกคลิปหนึ่งเนาะ นะครับ ตรงกลางก็เป็นพวกสัญลักษณ์ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเปิดประตูนะครับ แล้วก็เสียบชาร์จเนาะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมีช่อง outlet มาให้เป็น 12 โวลต์ คุณต้องไปหาตัว ปลั๊ก outlet สำหรับใช้ในรถนะครับ แล้วก็แปลงเป็น USB เอาถ้าจะชาร์จแบตนะครับ แล้วก็ มีช่องเก็บของซ้ายกับขวานะครับ ในช่องนี้ในกล่องนี้นะครับ แล้วก็ช่องแอร์ตรงกลางนะครับ แล้วก็มีเบรกมือตรงนี้นะครับ เบรกมืออยู่ตรงนี้ แล้วตรงด้านล่างเนี่ยจะเป็นในลักษณะของเบรกนะครับ เป็นเบรกดัมเบรกเนาะ เบรกก็จะไม่ค่อยอยู่นะครับ ก็ต้องเผื่อระยะในการขับนิดนึงนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ แล้วก็ไม่มีcentral lock นะครับ คือล็อกฝั่งใครฝั่งมันเลยนะครับ ตัวเบาะเนี่ยก็สามารถพับได้นะครับ ปรับ